เด็กน้อยจะไปไหนคะ
ไปเที่ยวค่ะ
เด็กน้อยจะไปไหนคะ
ข่อยเฒ่าแล้วข่อยบ่
บายบายเชอรี่
ขับบ่ได้อยู่แต่ว่าบ่
มาอื่นผู้ภาคเล่นมาเบิ่งเนี่ย
เชเรียน เชเรียน
แท็กซี่ก็ต่อไว้อยู่เด้
เชเรียนคะ
โอ้มันจะบาดแน่
อัน
หาเบียร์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 
เด็กหน่อย
เบียร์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 
ไปหาพ่อเบียร์หาพ่อเบียร์หาพ่อเบียร์ขับรถปิ๊กปิ๊ก
เบียร์อยู่ไสมา
นู่นพ่อเบียร์
เจเรียนคะ
ไหนไหนยีราฟคอยาวพ่อเบียร์อยู่ไหนยีราฟคอยาว
เจลิน
เบียร์อยู่ไสมาหามาคน
บนเล่
เจล
หนึ่ง
ยีราฟคอิยาวพ่อเบียร์เด้อลูกเด้อ
น
ให้แม่ปูพาไปดูเขาตีบัลเล่ต์อยู่บึงพลาชัย
นั่นรถพ่อเบียร์น่ะรถพ่อเบียร์น่ะ เนี่ยไพ่เป๋มันหนุนเราอยากไปเห็นงานหลายก่อนนะป้าลูกข่อยที่ใจดีลูกเลยข่อยมาหักแล้วเมียไพ่เมียน่ะ เมียน้ำเมียได้หล่ะ นั่นเนี่ยจะว่าพ่อว่าลูกเลยข่อยบ่นั่น
เออเห็นอ่ะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วใช่ไหมคะ
เมียไพ่ เจ้าก็คือว่าเขาดีใจดีมากข่อยครับ
อ่ะต้องถีบประตูเลย
ที่หานี่ตัวกูแล้วก็ป๊อกป๊อก
ร้อน
คุณอยากมาอะไรเนี่ย
ปิดประตู
เขาเป็นบ้านหยังนี่
บ้านบ้านนี่บ้านน้องแคน
โอ้ยหนัก
บ้านน้องแคน
มันนี่
โอ้ยบ้านเราแค้น
เข้าบ้านเปื่อย